สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel อ้อมรอบโลกนะคะ วันนี้อ้อมจะพามารีวิวสายการบิน Peach Air ค่ะ เป็นสายการบิน low cost ของญี่ปุ่นนะคะ บินไปโอซาก้าค่ะ ซึ่งสายการบิน Peach Air นะคะ เขาเพิ่งเปิดเส้นทางบินจากสุวรรณภูมิไปโอซาก้าเมื่อปลายปี 65 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เขาเคลมว่าเครื่องบินเนี่ยลำใหญ่กว่าเดิมที่เคยบินมานะคะ ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นก็คือให้เราที่ถือพาสปอร์ตไทยนะคะ เข้าประเทศญี่ปุ่นได้ไม่เกิน 15 วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนเว็บ Visit Japan ค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ของ Peach Air นะคะ ให้เราเช็คอินได้ 3 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะคะ แล้วก็ปิดก่อนเดินทาง
Okay.
50 นาทีค่ะ อ้อมบินช่วงเวลาตี 1:15นะคะ แต่ว่าตอนนี้delay แล้วเรียบร้อยเป็นตี 2ค่ะ จะถึงกี่โมงคือแบบว่าบินตี 2คือแหกตามากเลย ซึ่งพอดูดูแล้วอะเขาก็มีหลายเที่ยวบินที่delay นะคะ คือแบบเยอะมากน่าจะติดปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าทางที่ดีเราควรมาในตารางกำหนดเดิมนะ ถ้าเขาไม่ได้เมลมาบอก ซึ่งของอ้อมมันไม่ได้เมลมาบอกอยู่แล้ว เพราะว่ารอบนี้อ้อมไปกับทัวร์ก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรเลย มารู้อีกทีก็คือตอนถึงสนามบินแล้วขึ้นว่า delay แล้วค่ะ พอถึงเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเครื่องบินกันดีกว่า
ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว delay ถึงตี 2ค่ะ แต่ว่าก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรานอนบนเครื่องใช่ปะบินประมาณ 5-6 ชั่วโมง ก็ถึงปุ๊บก็เที่ยวปั๊บเลย อะไรประมาณนี้ไปดูข้างใน
สำหรับใครที่มีplan จะเดินทางไปเที่ยวโอซาก้าด้วยทริปของ Peach Air นะคะ ก็ลองพิจารณาดูกันได้ค่ะว่าพึงพอใจไหม ซึ่งส่วนตัวอ้อมคิดว่าโอเค เพราะว่าที่นั่งค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็สบายด้วย ติดอย่างเดียวคือสนามบินที่เราลงอ่ะเป็นคันไซก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นอีกตึกหนึ่งนะทำให้บรรยากาศในการเดินทางใน airport เนี่ยไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าระยะเดินทางก็น่าจะไกลพอๆกับสนามบินคันไซใหญ่เนาะ แต่ด้วยความที่รอบข้างเนี่ยทั้งสองข้างทางอ่ะมันไม่มีอะไรให้ชมไง ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันเดินไกลนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกล่องกล่องเหมือนเดินผ่านโรงงานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรให้ดู แต่ว่าขากลับอ่ะเขายังมีพวก duty free ให้เราช้อปปิ้งอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับสายการบิน low cost ของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้อ้อมรีวิวอะไรให้ดูอีก คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย